ก็ทักทายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพิจารณาถึงพระพิมพ์ เป็นรูปหล่อปั๊มนะครับ เนี่ยปัจจุบันนี้นะครับ โดยมากมักจะนิยมเล่นกันเป็นหลวงพ่อเที่ยง วัดบางหัวเสือจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมนะแต่ว่ารูปหล่อชนิดนี้นะครับ ปรากฏพบเจอว่าอยู่จังหวัดบุรีรัมย์นี่เป็นส่วนใหญ่นะฮะ บุรีรัมย์นี่เจอเยอะเลย แต่ว่าเซียนพระภาคกลางนั้น บอกว่าเป็นหลวงพ่อเที่ยงวัดบางหัวเสือ เรามาดูกันนะครับสำหรับหล่อปั๊มรุ่นนี้นะครับ ประการแรกเลยเนี่ย จะรูปหล่อของหลวงพ่อนั้นจะเขียนคำว่าหลวงพ่อเที่ยง ไว้ด้านหลังแค่นั้นนะครับ จะมีแค่ชื่อท่าน ไม่ได้บอกฉายาว่าเที่ยงอะไร จังหวัดอะไร สร้างปีอะไร ด้านหลังพิมพ์คำว่า หลวงพ่อเที่ยงไว้เฉยๆนะฮะ ด้านหน้าเป็นภาษาบาลีภาษาขอมนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่เราจะไปเจอหลวงพ่อได้ จะส่งหลวงพ่อกลับวัดได้ คือบาลีนี่แหละครับ ด้านหน้านี่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ว่าเขาเขียนว่าอะไรนะครับผม เขาบอกว่าหลวงพ่อเที่ยงหล่อปั๊มรุ่นนี้เป็นหลวงพ่อเที่ยงวัดบางหัวเสือนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นี่ก็เล่นเป็นหลวงพ่อเที่ยงวัดพระพุทธบาทเขากระโดงนะครับผม ซึ่งในเรื่องของราคาเรื่องอะไรนั้นก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ หลวงพ่อเที่ยงวัดบางหัวเสือเขาก็ตีไปเขาก็ขายกันหลักร้อยนะฮะ ถึงแม้จะเป็นหลวงพ่อเที่ยงวัดพระพุทธบาทเขากระโดงก็เล่นหากันหลักร้อยเหมือนกันนะฮะ ราคาก็ไล่เลี่ยกันไม่ได้ต่างกันนะครับ เป็นหล่อปั๊มนะครับ ภาษาบาลีหรือภาษาขอมที่อยู่ทางด้านหน้านี่นะครับ เป็นฉายาชัดเจนของหลวงพ่อนะครับผม นี่ ด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อเที่ยงนะฮะ ด้านหน้าเขียนว่าณปะพังกะโรนะ ชัดเจนนะครับ ณปะพังกะโร ก็คือฉายาของหลวงพ่อเที่ยงวัดพระพุทธบาทเขากระโดงนะฮะ หลวงพ่อเที่ยงเนี่ยท่านสร้างวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่ท่านมักจะใช้ฉายาว่าณปะพังกะโร แต่ฉายาจริงๆท่านคือปะพังกะโรนะฮะ พระครูสัจจานุรักษ์เที่ยงปะพังกะโร วัดพระพุทธบาทเขากระโดง เจ้าวาดวัดพระพุทธบาทเขากระโดง เจ้าคณะตำบลเสม็ดนะครับ อันนี้คือชื่อฉายาตำแหน่งท่านเต็มนะครับ เราถือว่าเป็นการส่งหลวงพ่อกลับวัดนะครับ ชัดเจนด้วย ตัวหนังสือ นะครับชัดเจนด้วยพระที่พบเจอมากในท้องถิ่นนะครับ นะจึงเป็นที่ชัดเจนว่าเป็นพระของหลวงพ่อเที่ยงวัดพระพุทธบาทเขากระโดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับหลวงพ่อเที่ยงรุ่นนี้ นะครับ หรือไม่แน่ก็ได้นะฮะหรือไม่แน่โรงงานเขาอาจจะ เมื่อวัดบางหัวเสือสมุทรปราการเขาไปสั่งปั๊ม เขาไปสั่งทำวัตถุมงคลของหลวงพ่อเที่ยงวัดบางหัวเสือเขาก็อาจจะเอาพิมพ์นี้ไปให้ก็ได้ไม่แน่นะฮะ เหมือนในยุคอดีตเนี่ย <coughs> เนื้อดินที่เป็นพิมพ์ พิมพ์พระสังกัจจายพิมพ์ดินเผาต่างๆนี่ ซ้ำกันหลายหลวงพ่อนี่หลวงพ่อขอมวัดไผ่ลงวัว หลวงพ่อ เจียม อติสโย หรือหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเนี่ยก็ใช้เนื้อดินพิมพ์เดียวกันทั้งหมดนะ เพราะว่าสั่งโรงงานทำ หรือ หลวงปู่สุขวัดโพไซทองนี่ไปซ้ำกับหลวงพ่อโปร่งนะฮะนี่ ใช้หน้าเดียวกันนะฮะแยกไม่ออกนั่นอาจจะเป็นไปได้นะฮะแต่ว่าในส่วนของ หลักฐานที่เป็นตัวหนังสือเนี่ยชัดเจนนะฮะ ด้านหลังเขียนหลวงพ่อเที่ยงด้านหน้าเขียนณปภังกโรนั่นก็คือฉายา หลวงพ่อเที่ยง นะครับผม ก็ฉายาหลวงพ่อเที่ยงวัดบางหัวเสือก็คงไม่ซ้ำกันกับหลวงพ่อเที่ยงปภังกโรเรานะครับ นะครับส่วนฉายาของหลวงพ่อเที่ยงวัดบางหัวเสืออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนั้นนะครับ คือหลวงพ่อเที่ยงกีสนาคะ นะครับผมก็คนละฉายากับหลวงพ่อเที่ยงจังหวัดบุรีรัมย์เรานะครับ ซึ่งรูปหล่อปั๊มอันนี้ก็เขียนว่าณประพังกโรนะครับ นะครับ ก็เป็นที่ชัดเจนนะครับในการเล่นหา แล้วผมก็ถือว่า วันนี้ ได้ นำรูปหล่อปั๊มนะครับมาให้ทุกท่านได้ รับชมนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการไขข้อสงสัยไขปริศนาที่เล่นหากัน สับสนมาอย่างช้านานนะครับเพื่อ เป็นการเล่นให้ถูกต้องนะฮะเล่น ให้ สมควรตาม วัดที่ท่านได้สร้างนะครับผมเพื่อไม่เป็นการ สลับวัดนะฮะ วันนี้ก็ถือว่า ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่างไรก็ขอฝาก กดไลค์กด Subscribe กดถูกใจทางช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับผมเท่ากันหน้า มีพระเครื่องวัตถุมงคลของเกจิคณาจารย์รุ่นต่างๆก็จะได้นำมาลงเอาไว้ทุกท่านนั้นได้รับชมในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ